ดูแลบ้านห้าหลังนี่ก็ก็หนักดูแลยากแล้วการที่จะทำให้คนประทับใจกลับมาบ่อยๆไม่ใช่ง่ายๆหลายอย่างที่เราดูแลเองเสิร์ฟอาหารเองทำอะไรเองทุกอย่างก็เป็นด้านหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าประทับใจ ปกติผมเขียนแบบไม่เป็นเพียงแต่เราอยากได้บ้านแบบไหนเราก็จะจะนึกเอาแล้วก็จะสร้างบ้านตามที่เราอยากได้ตามที่เราจินตนาการแต่ละหลังจะมีศาลาที่เอาไว้นั่งพักผ่อนแล้วก็ในสวนผมจะมีสวนผลไม้ทุกฤดูครับ
ค่ะ
เข้าไปเดินเล่นในสวนได้ชมสวนได้
อาหารเย็นเมื่อวานเหรอคะโหจัดเต็มมากแต่แบบน้ำพริกนี่เด็ดสุดอร่อย <laughs>
อืมคุณลุงแบบเป็นมิตรเป็นกันเองดีมากเลยค่ะ แล้วก็แบบคุยเก่งอ่ะ แล้วก็แบบหา อะไรอะไรมาให้ตลอดเวลา เหมือนคุณลุงเป็นคนไม่หยุดนิ่งอะค่ะ
แต่ถ้าเผื่อเราไม่ไปคลุกคลีกับลูกค้าไม่ไปพูดคุยไม่ไปให้เขาเห็นบ่อยๆเดี๋ยวเขาก็ลืมหลายคนที่มาที่นี่จะบอกว่ามาภูผาตาดเหมือนมาเยี่ยมญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง ตกงานตอนนั้นอายุจะห้าสิบแล้วใกล้จะห้าสิบยังมองอนาคตตัวเองไม่ได้ จะทำอะไรเงินเก็บเราก็ไม่มีแล้วเกษียณเราจะอยู่ยังไงเราก็ยังไม่รู้ช่วงนั้นแล้วมันมาชนกับเศรษฐกิจตกต่ำอะไรได้มั้งเขาก็ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่ค่อยมีคนรับ ผิดหวังตอนวัยรุ่นเราคิดว่าเออช่วงปฏิบัติเดี๋ยวมันก็หายไปแต่ถ้าเผื่อวัยวัยปลายแล้วเนี่ยมันโอกาสที่จะมาเริ่มใหม่ยากมากเหมือนตัวเรา ไม่มีค่า เราก็มองดูลูกเออลูกเขาก็เรียนมหาลัยเหมือนแม่ต้องมามาคอยดูแลเราอีกทีนึงมันก็เกิดคิดขึ้นมาว่าเราต้องออกจากวงจรนี้ให้ได้คือต้องให้เร็วที่สุดอะถ้ามันยิ่งช้าอายุยิ่งมากแรงเราก็ไม่มีแหละ ก็เลยได้เงินก้อนหนึ่งก็เลยขอภรรยาว่าเงินก้อนนี้ขอเอาไปซื้อที่อยากทำสวนอยากอยู่เงียบๆขับรถขึ้นมาเที่ยวทองผาภูมิมาดูที่ตรงนี้มาต่อสู้ใหม่ พอมาอยู่ที่นี่เรามาอยู่คนเดียวแต่พอวันหนึ่งเราถึงว่าเฮ้ยเราเราควรจะเปิดตัวบ้างควรจะผ่อนคลายบ้าง แค่ชม อา <laughs> หารเยอะกับข้าวอร่อยก็มีความสุขแล้วเนอะความสุขคือได้ทำงานเนอะดีกว่านั่งอยู่เฉยๆ รู้สึกชีวิตมีคุณค่ามากกว่าเมื่อก่อนเยอะภูมิใจที่สร้างภูผาตาดขึ้นมาที่ทำให้คนได้ได้รู้จัก กรุงเทพไม่มีใครมาเรียกลุงหมึกพี่หมึกเลยฮะส่วนใหญ่ก็ไอ้หมึก เพราะความที่เรา ไม่มีไม่มีแก่นไม่มีเป้าไม่มีอะไร คนก็ไม่ค่อยให้ความนับถือมาอยู่ที่นี่เป็นทั้งเฒ่าแก่เป็นทั้งพี่หมึกเป็นทั้งลุงหมึก ก็ภูมิใจภูมิใจฮะขอบคุณโอกาสนะฮะขอบคุณเวลาที่ผ่านมา ที่เราให้เราสู้ ให้เราอดทนให้เรามานะ ให้เราบากบั่น ที่ ฟันฝ่ากับอุปสรรคที่ผ่านมา